รายงานข่าวด่วน เอศุภชัย ควงต้นข้าวสุปรียา จัดหนักเวที เอแฟร์อร่อยเกรด A ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิต เป็นข่าวจริงแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องลำข่าว ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องลำข่าวไว้ด้วยนะครับ ข่าวด่วนข่าวจริง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายงานข่าวพิเศษของช่องลำข่าว วันนี้มีข่าวที่ทำเอาแฟนๆ และสายกินต้องตาลุกวาว เพราะสิ่งที่เคยเป็นเพียงกระแสข่าวลือในโลกออนไลน์ ได้กลายเป็นเรื่องจริงที่ยืนยันออกมาแล้วอย่างเป็นทางการครับ หลังจากที่แอดได้ทำข่าวนี้ไป หลายคนถามว่าจริงไหม บางคนบอกว่าไม่จริง ยืนยันแล้ว ปรากฏการณ์ความร่วมมือครั้งสำคัญ หลังจากที่มีการพูดถึงกันมาสักพักใหญ่ในวงการบันเทิงและโซเชียลมีเดีย ล่าสุดได้มีการยืนยันคิวการแสดงอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับการโคจรมาเจอกันระหว่าง นักปั้นมือทอง และผู้จัดงานอีเวนต์คนดังอย่างพี่เอศุภชัยศรีวิจิตรกับนักร้องลูกทุ่งเสียงดี ขวัญใจมหาชน น้องต้นข้าวสุปรียา นี่ไม่ใช่เพียงแค่ข่าวลืออีกต่อไป แต่เป็นความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วครับ ปักหมุดด่วน คิวแสดงสุดพิเศษ 17 ตุลาคม 2568 ข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับมา เป็นการอัปเดตคิวการแสดงที่แฟนๆ ของน้องต้นข้าวสุปรียา ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะกำหนดการได้ถูกประกาศออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่า ในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 นี้ น้องต้นข้าวสุปรียาจะขึ้นเวทีสร้างความสนุกสนานอย่างเต็มรูปแบบในเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมงตรงครับ สถานที่คือที่งาน A Fair อร่อยเกรด A by พี่เอศุภชัยศรีวิจิตรณ ลานโปรโมชั่นชั้น B ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จังหวัดปทุมธานี งาน A Fair อร่อยเกรด A เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่า เป็นงานที่รวบรวมร้านอาหารเด็ดๆ ร้านดัง ๆ ที่ได้รับการคัดสรรจากพี่เอศุภชัย มาให้สายกินได้ตามไปลิ้มลองกันอย่างจุใจ ซึ่งการจัดงานที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในครั้งนี้ ก็มีกำหนดจัดขึ้นในช่วงวันที่ 9 ถึง 19 ตุลาคม 2568 และในวันนี้ก็คือวันสำคัญที่จะมีโชว์สุดพิเศษจากน้องต้นข้าว มาเสริมทัพความอร่อยและความบันเทิงให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ความหมายของการโคจรมาพบกัน การที่พี่เอศุภชัยได้ดึงตัวน้องต้นข้าวสุปรียามาร่วมงานในครั้งนี้ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ และเป็นการตอกย้ำถึงภาพลักษณ์ของงาน A Fair อร่อยเกรด A ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ของอร่อยระดับพรีเมียมเท่านั้น แต่ยังจัดเต็มความบันเทิงระดับเกรด A ให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมงานอีกด้วย น้องต้นข้าวสุปรียาเองก็ถือเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว มีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง และมีน้ำเสียงที่กินใจ การที่ได้มายืนอยู่บนเวทีที่จัดโดยผู้บริหาร และนักปั้นมือฉมังอย่างพี่เอศุภชัย จึงเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้ขยายฐานแฟนคลับ ไปยังกลุ่มคนหลากหลายมากขึ้น ที่แวะเวียนมาเลือกซื้ออาหารและเดินชมงาน สำหรับแฟนคลับ หรือที่น้องต้นข้าวเรียกอย่างน่ารักว่า พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักของหนู ก็คงไม่พลาดโอกาสนี้ที่จะได้ไปชมการแสดงแบบสดๆ และร่วมเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวอย่างใกล้ชิด ตามคำชวนที่น้องฝากไว้ว่า มาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ และแล้วพบกันค่ะ ข้อแนะนำสำหรับผู้ร่วมงานและแฟนคลับ เราขอแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจจะเดินทางไปร่วมชมงาน และให้กำลังใจน้องต้นข้าวสุปรียาในวันนี้ดังนี้ครับ 1. การเตรียมตัว เนื่องจากคิวแสดงคือเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมงตรง แฟนคลับควรเผื่อเวลาเดินทาง และการหาที่จอดรถ หากเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว เพื่อให้ไปถึงงานล่วงหน้า และจับจองพื้นที่ชมการแสดงที่ดีที่สุด 2. บรรยากาศในงาน งานจัดขึ้นที่ลานโปรโมชั่นชั้น B ของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตซึ่งเป็นพื้นที่ในอาคารปรับอากาศ ท่านสามารถเดินชม ชิมช็อปร้านอร่อยเกรด A มากมาย ก่อนหรือหลังการแสดงของน้องต้นข้าวได้ตามอัธยาศัย 3. การถ่ายภาพ อย่าลืมเตรียมกล้องหรือโทรศัพท์มือถือที่พร้อมสำหรับบันทึกภาพประทับใจ และบรรยากาศสนุกๆกัดไปเป็นที่ระลึก เพราะน้องต้นข้าวเองก็ฝากแฮชแท็กไว้ด้วยว่า มาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ และแล้วพบกันค่ะ นี่คือโอกาสที่หาได้ยากที่จะเห็นการรวมพลังของสองบุคคลในวงการบันเทิง และธุรกิจอาหารอย่างลงตัว สรุปและทิ้งท้าย ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับแฟนที่กำลังรอคอยความจริงนี้ วันนี้ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา เตรียมพบกับต้นข้าวสุปรียา บนเวทีเอแฟร์อร่อยเกรด A by พี่เอศุภชัย ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอย่างแน่นอนครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ก็จบลงแล้วสำหรับรายงานข่าวพิเศษในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องลำคาผม ท่านผู้ชมท่านใดที่ตั้งใจจะไปร่วมงานในวันนี้แล้ว มีร้านอร่อยเกรด A ในงานที่ตั้งใจจะไปลองชิมเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
พ่อแขกอะค่ะเขาถามหนูว่า ต้นข้าว ถ้าต้นข้าวอะดัง เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ต้นข้าวจะไปจากวงศรสุพรรณไหม ด้วยแบบความมารยาทดีของหนูค่ะหนูเป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยหนูก็เลยตอบเขาไปว่า หนูไปตั้งแต่เปรี้ยงแรกแล้วค่ะไม่ต้องถึงเปรี้ยงที่เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงไม่ต้องถึงเปรี้ยงที่3ที่2ที่3หนูไปตั้งแต่เปรี้ยงแรกแล้ว <laughs> หันไปยิ้มแห้งเลยนะ <laughs> ใครจริงใจ ฮะ ใครจริงใจ ให้ต้นข้าวและศรสุพรรณโชว์ยกมือขึ้น ชูนิ้วก้อยและนิ้ว ชูนิ้วกลางทำไมอะคะนั่น ไม่ได้นะคะนั่นไม่ได้ ชูไม่ คุณครูตีนะคะคุณครูบอกว่าไม่สุภาพ <laughs> ไม่ได้หยอกหยอกหยอก โอเคค่ะใครจริงใจ ยกมือขึ้น พร้อมกับส่งเสียงแล้ว มันเรียกว่าอะไรนะ หนูว่าวันนี้หนูไม่ได้ร้องหรอกเพลงอยากเจอคนจริงใจอะ แต่หนูนับ1 ถึง 3นะ ใครจริงใจยกมือแล้วพร้อมตะโกนนะอย่างนี้อย่างนี้1อย่าเพิ่งยกสิคะยังไม่ทันนับเลย โอ้ 1 2 4 1 2 3ไปเลยจ้า มันสนุกไงคะมันสนุก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอหายใจสัก3 ที เพราะว่าแม่อยากฟังเพลงอะไรคะ เนาะอะไรนะคะ ส่งแฟนขึ้นรถ ส่งแฟนขึ้นรถ แฟนจะละมีคนขอมาเยอะมากคุณนิวก็หนึ่งในนั้น <laughs> สักนิดขอบคุณค่ะหงฟ้าหงฟ้าอาจารย์ได้ไหมคะหนูกับคุณนิวน่าจะเครียดน่าดูเลยค่ะ <laughs> ในช็อตในแชทโอ้ยพูดไม่ถูกไม่เถิกแล้ว <laughs> ตกลงชมหรือว่าคะเนี่ย เขาว่าหนูเป็นเด็กปีศาจมันดีหรือมันไม่ดีคะเนี่ยตกลงชมใช่ไหมคะจริงๆอ่ะทั้งหมดเป็นเพลงที่หนูเคยร้องตอนเปิดหมวกนะคะตากับยายเพลงหนึ่งครูนิวค่ะเราไม่ได้ร้องเพลงอื่นหรอกค่ะวันนี้หนูว่านะ ตากับยายเป็นเพลงที่หนูชอบมากอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงที่หนูเพิ่งได้ฟัง ค่ะก็แต่ถึงเวลาสมควรแล้ว <laughs> ต้นข้าวสุปรียาขอบ